ปีพุทธศักราช 2565 เปิดดวงชะตา ชาวราศีเมษ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษมีธาตุประจำราศีคือธาตุไฟ สีนำโชคได้แก่สีแดงและสีส้ม ต้นไม้มงคลคือต้นมะขาม มะยมและเฟื่องฟ้า ทิศที่เป็นมงคลกับราศีคือทิศตะวันออก ราศีที่ส่งเสริมกันคือราศีเมถุนและราศีกุม คนราศีเมษเป็นคนใจร้อน ใจเร็ว เป็นคนแอคทีฟ อยู่นิ่งๆได้ไม่นาน ในสมองมักจะครุ่นคิดแต่เรื่องใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ ที่อยากจะทำอยู่เสมอ ถ้าหากชาวราศีเมษมีตำแหน่งเป็นถึงผู้นำหรือผู้จัดการหรือนักบริหาร เขาจะเป็นคนที่คอยจัดการเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เป็นคนมองโลกในแง่ดี ไม่มีอุปสรรคใดๆ ที่จะมาหยุดยั้งชาวราศีเมษได้ หากผิดพลาดหรือล้มเหลว ชาวราศีเมษก็พร้อมที่จะยืนหยัดลุกขึ้นสู้ต่อไปได้เสมอ มักใช้ข้อเตือนสติที่ว่า ท้อได้แต่จะไม่ยอมถอยเด็ดขาด ในจุดนี้นับว่าเป็นคนที่น่ายกย่องมากเลยทีเดียว ชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง จึงไม่แปลกที่จะพบเจอคนราศีเมษเป็นระดับผู้นำ ผู้จัดการ หรือผู้บริหาร จะมีหน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง สามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่ข้อเสียของชาวราศีเมษก็คือเป็นคนใจร้อน ส่วนเรื่องนิสัยที่ชอบเอาแต่ใจตัวเองนั้นมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมเหมือนกัน คนที่จะอยู่และเข้ากับชาวราศีเมษได้จึงต้องเป็นคนที่ใจเย็นและยอมโอนอ่อนผ่อนตามได้เพื่อหลีกเลี่ยงการขัดแย้งนั่นเอง ดวงชะตาชาวราศีเมษในปีพ.ศ. 2565 นี้ เป็นปีที่ดาวมฤตยูและดาวราหูมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ซึ่งส่งผลกระทบกับชาวราศีเมษโดยตรงเลย ซึ่งในปีที่ผ่านๆมา ชาวราศีเมษก็จะเจอกับปัญหาต่างๆมากมาย แต่ในปีพ.ศ. 2565 ที่ดาวมฤตยูและดาวราศีย้ายนี้ ชาวราศีเมษจะคลี่คลายและมีทางออกที่ดีขึ้น โดยภาพรวมแล้วต้องบอกว่าในปีนี้จะเป็นปีที่ดีขึ้นของชาวราศีเมษ เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เป็นปีแห่งการท้าทาย และจะมีการเริ่มต้นรับสิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชาวราศีเมษในปีนี้อย่างแน่นอน ดวงในหน้าที่การงานของชาวราศีเมษ ในปี 2565 นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างมาก อาจจะมีการเปลี่ยนสถานที่ทำงาน เปลี่ยนงานใหม่ หรือเปลี่ยนธุรกิจใหม่ๆ แต่ปีนี้จะเด่นมากหากมีการริเริ่มธุรกิจใหม่ๆ เกี่ยวกับทางด้านออนไลน์โดยตรง หากใครที่มีธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขายอยู่แล้ว แนะนำให้นำเข้าสู่ระบบโลกออนไลน์ เพราะจะทำให้ธุรกิจที่ทำอยู่มีความก้าวหน้า และสามารถขยายฐานของลูกค้าใหม่ๆ ให้กว้างขวางขึ้นได้อย่างมาก แต่ถ้าหากทำงานประจำอยู่ งานที่ทำก็ถูกนำเข้าสู่ระบบโลกออนไลน์มากขึ้น มีการติดต่อธุรกิจการงานโดยผ่านโลกออนไลน์เกือบจะทุกด้าน ดังนั้น ชาวราศีเมษจึงต้องทำให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ให้มากขึ้น อย่าทำตัวตกยุคเป็นอันขาด แล้วความสำเร็จทั้งการงานและการเงินก็จะตามมาครับ ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษในปีนี้มีโอกาสร่ำรวยได้อย่างคาดไม่ถึง อาจจะได้เงินได้โชคก้อนโตจากการลงทุนในช่องทางใหม่ๆ โดยเฉพาะการลงทุนแบบออนไลน์ ลงทุนในต่างประเทศ หรืออาจจะมีลูกค้ารายใหญ่ติดต่อเข้ามาซื้อสินค้าของคุณก็ได้ในปีนี้ ดวงทางด้านความรักของชาวราศีเมษ ในปีพ.ศ. 2565 นี้ ดวงความรักของชาวราศีเมษเป็นปีแห่งความลุ่มหลงได้ง่าย ช่วงนี้หากรักใคร่ชอบพอใครแล้วจะหลงจนหัวปักหัวปำเลยทีเดียว ในความลุ่มหลงส่วนใหญ่ก็มักจะขาดสติ ที่จะไตร่ตรองสิ่งต่างๆรอบข้างของคนที่ตนชอบ คือทำอะไรก็ดีไปหมด จนมองไม่เห็นข้อบกพร่องของคู่รักของตนเอง เพราะตามดวงชะตาแล้วในปีนี้ ชาวราศีเมษหากเจอคู่ มักจะเจอคนที่ไม่ค่อยจะดีนัก มักจะนำปัญหาต่างๆ มาให้ชาวราศีเมษอยู่ตลอดทางที่ดี ชาวราศีเมษควรจะเผื่อใจเอาไว้บ้าง เพราะหากผิดหวังช้ำรักแล้วก็จะตัดใจได้ยาก และต้องใช้เวลานานในการเยียวยาหัวใจของตัวเอง ส่วนชาวราศีเมษที่มีคู่อยู่แล้ว ก็อาจจะมีเผลอไผลแอบนอกลู่นอกทางอยู่บ้าง แต่ต้องรู้จักหักห้ามใจของตัวเองให้จงหนัก เพราะถ้าเกิดเผลอไผลไปอาจจะเกิดปัญหามือที่3ได้ แต่ตามเกณฑ์ของดวงชะตานั้น ชีวิตคู่ของชาวราศีเมษก็ยังถือว่าดีไม่มีจุดเสียหายปรากฏ โดยภาพรวมแล้วในปีพ.ศ. 2565 ของชาวราศีเมษนี้ถือว่าดีเลยทีเดียว เมื่อการงานดี การเงินดี อะไรอะไรก็ดีไปหมด เพราะถ้าการเงินแย่ชีวิตก็จะพลอยแย่ไปหมดเหมือนกัน ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็คงต้องประคับประคองให้อยู่ในร่องในรอยกันต่อไป มีปัญหาเข้ามาก็แก้ปัญหาต่างๆออกไปทีละเปาะทีละเปาะนะครับ อย่างน้อยๆในปีนี้ ชาวราศีเมษก็ยังมีกินมีใช้ได้อย่างไม่ฝืดเคือง มีเงินใช้ได้อย่างไม่ขาดมืออย่างแน่นอนครับ ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2565 นี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดาวราหูได้ย้ายออกแล้ว ประตูแห่งโชคลาภการงานการเงินของชาวราศีเมษได้เปิดแล้ว หลังจากที่ล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควร อย่างไรเสียก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากทุกๆท่านชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ